กาแฟดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้าย
คู่แรกครับพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์เวลเทอร์เวทนะครับชกทั้งหมด หก ยก แต่จะครบ หก ยกหรือเปล่าครับ ไปที่มุมน้ำเงินกันก่อนนะครับ จากเวียงจันทร์สปปลาวครับ Ladies and gentlemen, please welcome the blue corner from Laos ทองนิน ชัยเสง นักชกวัย ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ ข้ามลำน้ำโขงบุกลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา แบงคอกกรุงเทพมหานครประเทศไทยครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรด้วยกันครับ วันนี้จะแจ้งเกิดบนเวที The Fighter Next Generation ได้หรือเปล่า ทองนิน ชัยเสง มุมน้ำเงินผ่านไปครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งกำหนดการชก หก ยกครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์มาดูมุมแดงจากประเทศไทยกันบ้างครับ นักชกวัย ยี่สิบแปด ปี สีเสื้อการันตีเลยครับว่าเรื่องมวยสากลไม่เป็นรองใครแน่นอนครับ Ladies and gentlemen, please welcome the red corner from Thailand ดาวเหนือ สิงห์วังชา นักชกจากเมืองหมูย่างเมืองตรังอำเภอห้วยยอดครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร ยี่สิบแปด ปี วันนี้บุกสังเวียน The Fighter Next Generation คู่แรกเปิดหัวเดือนตุลาคมครับ พิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์ ดาวเหนือสิงห์วังชา และสำหรับผู้ชี้ขาดบนเวทีครับกรรมการพรหมเมธจักสุรักษ์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทาง Workpoint ที วี กดหมายเลข ยี่สิบสาม ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการมวย The Fighter Next Generation ครับ วันนี้วันเสาร์ที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ มีพี่ป๋องสุรเดชอภัยวงศ์และผมติ๊บตระกูลมวยอัครพลยวนเงาะทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายเพิ่มเติมความมันครับ
ครับผมมาเริ่มกันที่คู่แรกของรายการนะครับดาวเหนือสิงห์วังชานะครับแฟนๆมวยโลกของไทยนี่น่าจะคุ้นชื่อคุ้นชื่อคุ้นหูกันดีนะครับเคยเป็นรองแชมป์โลกอันดับหนึ่งเคยผ่านการชิงแชมป์โลกมาแล้วนะครับไฟต์นี้ครับ comeback กลับมาอีกครั้งครับในสีเสื้อใหม่นะครับกลายเป็นดาวเหนือสิงห์วังชาครับจะขึ้นชกอุ่นเครื่องในพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับเจอกับทองนิล ไชยเส็งนะครับนักชกจากสปปลาวนะครับ กรรมการผู้ห้ามเวทีครับกรรมการพรหมเมฆจักรสุลักษณ์นะครับ มาดูครับภาคใหม่ของดาวเหนือครับจะเป็นอย่างไรครับ เป็นนักชกที่แฟนมวยชาวไทยนี่คุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีนะครับ
ช่วงที่เขาพีคสุดๆนี่เคยก้าวมาเป็นหนึ่งในนักชกความหวังแชมป์โลกของไทยด้วยครับดาวเหนือ
ครับเคยเป็น
และเขาเคยชิงแชมป์โลกมาแล้วหนึ่งครั้งครับ
ใช่ครับเคยขึ้นไปถึงรองแชมป์โลกอันดับหนึ่งนะครับแหมแต่ว่าต้องน่าต้องบอกว่าน่าเสียดายครับในไฟท์ที่ชิงนี่ไปพลาดท่า ก็ไม่เป็นไรครับกลับมาใหม่ครับไฟต์นี้นี่ได้สีเสื้อใหม่ครับเป็นคุณนฤทธิ์สิงห์วังชาครับมาให้การสนับสนุน
แน่นอนแล้วครับมาพระสีเสื้อนี้ครับก็ เป้าหมายหลักก็คือ เอ บี เอฟ แหละครับแชมป์เส้นนี้
ครับผม
ไปก่อนแล้วครับเดิมทีดาวเหนือนี่เป็นแชมป์ ไอ บี เอฟ แพนแปซิฟิกนะครับของเอเชีย
ครับผม
เดี๋ยวดูครับวัย ยี่สิบแปด ปีกับประสบการณ์ที่ต้องบอกว่าเหนือกว่านักชกจากสปป.ลาวเยอะครับแต่ว่า
ครับ
สิ่งที่ทำให้คู่นี้ชกกันได้คือฟอร์มไฟต์ล่าสุดของทั้งคู่เนี่ยแพ้มาครับพี่หวง
ฮะ
อ่าสะดุดแพ้มาทั้งคู่ครับเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่เพิ่มความมั่นใจด้วยกันนี่แหละครับเจอคู่ชกที่ฟอร์มเหมือนกันแบบนี้ครับ
ครับผมก็มาดูครับฟอร์มดาวเหนือในไฟต์นี้จะเป็นอย่างไรนะครับ เอาละครับขยับขยับเข้าหานะครับอ่ะครับ ผ่านสังเวียนมา ยี่สิบหก ไฟต์นะครับสำหรับดาวเหนือชนะ ยี่สิบสอง แพ้สี่ จังหวะ หนึ่งสอง ครับ รูปร่างนี้ก็ไม่ได้เปรียบทางทองนิลสักเท่าไหร่นะครับนักชกจากสปป.ลาวในกางเกงสีเหลือง
การพ่ายแพ้สี่ครั้งของดาวเหนือที่พี่ป๋องเรียนไปเมื่อสักครู่นี้ครับก็ เป็นการแพ้น็อกทั้งหมดเลยนะครับพี่ป๋องสามครั้งนี่แพ้ต่างประเทศครับเป็นการชิงแชมป์โลกครั้งหนึ่งที่เวมบลีย์แล้วก็อีก
ครับผม
หนึ่งครั้งครับที่เวมบลีย์แล้วก็ มีครั้งหนึ่งที่แพ้คะแนนครับเอ้ยแพ้แพ้แพ้ที่ประเทศไทยพี่ป๋อง
ครับผม
สามครั้งคือแพ้เมืองนอก
อืม
ส่วนอีกหนึ่งครั้งแพ้ที่ประเทศไทยคือที่นี่แหละเมื่อไฟต์ก่อนของดาวเหนือครับ
ครับ เอาละครับมาชมกันต่อครับยกแรกก็ยังดูชั้นดูเชิงอยู่นะครับดาวเหนือ ก็พยายามจะเรียกฟอร์ม เก่งๆ สมัยก่อนกลับมาอีกครั้งครับ
เชื่อว่าแฟนมวยก็คงตั้งคำถามครับพี่ป๋องว่าดาวเหนือกลับมาภาคนี้แล้วเป้าหมายของเขาอยู่ตรงไหนและทิศทางเขาจะเป็นอย่างไรครับพี่ป๋อง
อืมอุ้ย อืม
แหมน่าสนใจครับอยู่กับคุณนฤทธิ์สิงห์วังชาแล้วเนี่ยเชื่อว่าการสนับสนุนการผลักดันต้องกลับมาหวือหวาเหมือนเดิมครับพี่ป๋อง
ครับผมเคยชิงแชมป์โลกในรุ่น หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์มาแล้วครับแต่ว่าไฟต์นี้นี่มาต่อยในเวท หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์นะครับ จะไปถึงดวงดาวอีกครั้งหรือเปล่าครับต้องมาติดตามดูครับ
แต่ว่าทองนิล ไชยเส็งนักชกจากสปป.ลาวนี่ถือว่าไม่กลัวนะ
ครับผม
เปิดเกมมานี่เดินชนเลยครับท้าบวกท้าแลกเลยครับประสบการณ์มวยสากลอาชีพเขาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับแต่ว่าชกมวยไทยมาเยอะครับนักชกจากลาวรายนี้ครับ
ครับผมก็ถือว่าอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับ
มีความห้าว
อืมกำลังคึกเลยทีเดียวครับ ขณะที่ ดาวเหนือครับ แหมสักเต็มหลังเลยครับ ยังจดจดจ้องจ้องอยู่ครับยกแรกนี่ยังไม่ได้เร่งจังหวะเลยมากนี่โอ้ยหนึ่งสองสามครับปิดฉากในยกแรกครับพักสักครู่ครับ
กาแฟดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้าย
เอาละครับมาชมกันต่อในยกที่สองครับการชกอุ่นเครื่องของดาวเหนือสิงห์วังชาเจอกับทองนิล ไชยเส็งนะครับนักชกจากสปปลาวนะครับคู่นี้ย้ำกันอีกครั้งครับต่อยในพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์ เริ่มที่จะเดินชนแล้วครับทองนิล
กำหนดหกยกพี่ปองจะถึงไม่ถึงไม่รู้ครับแม่เกมแบบนี้
อืมโอ้ย อืมอ้าว
สนุกแล้วครับหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์แต่ว่ายืนแลกยืนบวกกันแบบนี้ครับ
ทองนิลนี่ไม่กลัวศักดิ์ศรีดาวเหนือเลยนะครับเดินชนด้วยครับ นี่ครับเปิดเกมรุกเลยครับ ขยับขยับเข้าหา
มีความเร็วแล้วครับแล้วก็ร่างกายนี่ต้องบอกว่าไม่เป็นรองรุ่นพี่อย่างดาวเหนือเลยครับ มาวันนี้นี่มาสู้แล้วครับหลังจากครั้งก่อน turn pro ครั้งแรกของเขานี่ผิดหวังไปครับทางด้านของทองนิลครับ
ครับ
ขอบคุณทางด้านของผลิตภัณฑ์สกินเดียวครับของแหลมทองการแพทย์โรคผิวหนังผดผื่นคันน้ำกัดเท้าเชื้อราใช้สกินเดียวน้ำและสกินเดียวครีมครับสบู่สกินเดียวป้องกันแบคทีเรียสิวฝ้าระงับกลิ่นกายครับขอบคุณมโนแชมพูและครีมนวดผมประคำดีควายผสมน้ำมันมะกรูดของแหลมทองการแพทย์ครับขจัดรังแคแก้คันศีรษะผมนุ่มสลวยสั่งซื้อได้ที่ Shopee Lazada ครับตอนนี้กำลังจัด flash deal ด้วยครับโปรลดเยอะๆเลยอ่ะบนเวทีกำลังสนุกครับพี่ป๋อง
อืม โอ้ยหนึ่งสองสวยครับเนี่ยขวาตรงครับมาสามสี่หมัดแล้วโอ้ยเป๋นะครับดาวเหนือครับนี่ครับขวาไหมครับ
โอ้โหนี่แหละครับแม่พรเน้นเราเห็นเลยครับอ้าวขวาเข้าแล้วครับ
โอ้โห อุ้ย อืมอืม
ทองนินทองนินจะเดินแบบแม่ที่ผ่านมาได้ไหมครับดูครับ
โอ้โหหน้าตานี่แดงเถือกไปหมดแล้วนะครับขวาของดาวเหนือนี่คลำเป้านี่ได้จะจะหลายหมัดแล้วอู้นี่ครับ
แต่ว่าภาษากายของทองนินดูไม่กลัวครับ
ใช่ครับยัง
ยิ่งโดนแรงๆก็ยิ่งเอาหน้าเข้าไปชนครับ
ไม่สนใจเลยครับแหมเคยเป็นรองแชมป์โลกอันดับหนึ่งมาแล้วนะครับดาวเหนือ แต่ดาวทองนิลนี่เดินชนตลอดครับเปิดยก เปิดมาในยกโอ้ยตัดลำตัวสวยอ้าวครับอ้าวล้วงคืนครับ
โอ้ล้วงสายสวยครับ
อืมตัดลำตัวเปิ้ลไปอีกทีหนึ่ง
เห็นช็อตต่อยลำตัวของทองนินนี่ไม่รู้ว่าทำการบ้านมาหรือเปล่านะพี่บอกนะเพราะว่าไฟที่ดาวเหนือชิงแชมป์โลกนี่
อืม ครับผม อืมโดนตัดลำตัวครับ
อ่า เดี๋ยวดูครับทองนินผมมองว่าหัวใจใช้ได้เลยพี่ป๋อง
อ่า อ่าครับ
ไม่กลัวดาวเหนือแหละครับก็อยู่ที่ว่าเขาจะทำได้มากน้อยแค่ไหนครับเพราะว่าดาวเหนือเองนี่ถ้าจะเทียบแล้วนะครับ
อืม
stat นี่ดูดีกว่าแล้วก็เหนือกว่าอยู่แล้วครับ
ครับผมทั้งประสบการณ์ทั้งจังหวะฝีมือครับอยู่ที่ว่าดาวเหนือจะคลำเป้าจะจะได้เมื่อไหร่นะครับ แม่แต่อย่างที่ที่คุณทิพย์บอกนะครับดาวทองนิลนี้ไม่กลัวครับ
อืม
เดินชนตลอดครับโดนเยอะก็จริงครับแต่ว่ายัง แหมยังยังเรียกว่าไม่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 ยี่ระ
ไม่ออกอาการอ่าไม่ยังไม่มีเป๋
อืม อ่าครับอืม
ขณะที่ดาวเหนือเองครับแม่ดูชกไม่กดดันครับเขาเองไปแบบเรื่อยๆครับเหมือนเช็คร่างกายตัวเองด้วย
ใช่
ลักษณะแบบนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะประมาณยกสี่น่าจะเริ่มเร่งแล้วพี่ป๋อง
<laughs> ไม่แน่อยู่ที่ทองนิลนะครับว่าจะเดินเข้าร่องหมัดของดาวเหนือเมื่อไหร่ครับ
อ่าเพราะ
แต่ที่ผ่านมานี่ก็โดนไปเยอะนะครับแต่ว่ายังทนไหวอยู่
อืม ลักษณะดาวเหนือต่อยคือรอให้ทองนินเดินเข้ามาแล้วก็ดักเน้นๆครับหมดยกที่สองครับพักสักครู่ยกหน้าน่าจะมีช็อตเด็ดครับเดี๋ยวกลับมา
ครับ อืม
ยาบำรุงร่างกายตราพญานาค
เอาละครับมาต่อกันยกที่สามครับการชก นอกรอบในพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์ครับ ดาวเหนือโอ้ยมาครับเริ่มต้นยกนี่
โอ้โห มาแล้วครับ
เริ่มเน้นๆเลยครับขวาเน้นๆครับ
เครื่องจักรหนักกำลังทำงานครับพี่ป๋อง
โอ้ยนี่ครับ
เออ
สองยกที่ผ่านมานี่ทองนิลชัยเสงนักชกจากสปปลาวครับเดินชนครับแต่ว่ายกนี้นี่กลายเป็นดาวเหนือกลับมาชิงจังหวะเดินครับ
อืมเปิดเกมก่อนเลยครับดาวเหนือส่งสัญญาณให้
อืม
ทองนินได้รู้ครับว่าวันนี้ดาวเหนือมาเหมือนเดิมแล้วครับแต่ว่ายังไม่เร่งยังไม่รีบเท่าไหร่ครับ
นี่ครับทองนินไม่กลัวนะครับเดินชนด้วยครับ แม้ว่าช่วงต้นยกเปิดฉากมานี่ดาวเหนือจะเป็นฝ่ายโจโอ้ย
อืม
ขวาเข้าเหมือนกันครับ
นี่เหตุผลที่เขาไม่กลัวครับเขาเดินเข้าไปแล้วเขาทำได้เหมือนกันครับ
อืม ก็มั่นใจในพละกำลังตัวของตัวเองครับแล้วความอดทนของตัวเองครับแต่ว่าจะไปได้ตลอดรอดฝั่งหรือเปล่าครับนี่ครับ
เกมยาวๆสำคัญครับ
แหม ดาวเหนือเองก็พยายามจะหาจังหวะจิ้มขวาอยู่นะครับ อืมแหมขวานี้ไม่โดนครับถากไปนิดนึง
นี่แหละครับเขาใช้จุดเด่นของเขาครับทางด้านของทองนินครับคือความรวดเร็วแหละครับ
อืม อืม
แม้ว่าลำหางลำโค่นนี่ ไม่ได้ ได้เปรียบดาวเหนือก็จริงแต่ว่าเขามีความเร็วเขาดูครับแหมจังหวะ step footwork ฉากหลอกแล้วออกหมัดครับ
อืม ใช่พยายามออกขวาแล้วทุบขวานะครับ ต้องมาชิงจังหวะกันนะครับคู่นี้แหย่ซ้ายไปครับดาวเหนือ
พอมาเกมแบบนี้ครับทองนินทำทำให้ดาวเหนือนี่ต้องเน้นครับแล้วก็ต้องระมัดระวังแหละครับพี่บอง
อืมเอาครับดัก ใช่ครับต้องพยายามหาจังหวะออกขวาแม่นๆนะครับเพราะว่าถ้าต่อยหลุดนี่โดนทองนินสวนทันทีครับ
สืบใกล้ๆ
อืมนี่ครับตัดลำตัวไปทีหนึ่ง ดาวเหนือพยายามชิงจังหวะต่อยครับต่อยตัดขวาแล้วก็ดึงออก อืมบวกกัน
อืมบวกครับ ทองนินพยายามใช้ซ้ายเปิดทางครับดาวเหนือนี่ตีวน footwork แล้วก็มีขวาคอยดักแน่นๆแหละครับ
ใช่ครับ
นี่คือแผนของเขาในยกนี้ครับชกแบบนี้ครับดาวเหนือ วางหมากวางเกมเปิดกระดานแบบนี้ให้ทองนินเดินเข้าหาแหละครับแล้วก็ตัวเองนี่มีจังหวะเดินขู่โดนข่มบ้างครับ
อืม ใส่แยบเปิดเกมก่อนครับ อืม พยายามจะแยบสู้ครับทองนิน
ตาซ้ายทองนินนี่ปลีแดงแล้วนะโอ้นี่ครับย้ำเข้าไปครับถ้าย้ำแบบนี้นี่เดี๋ยวมีเลือดครับพี่ป๋อง
โอ้ย อืม เลือดนี่ซึมออกมาแล้วนะครับ บริเวณตาซ้ายของทองนินนะครับ
ดูเหมือนไม่มีอะไรจะต่อยแรงต่อยคมครับดาวเหนือ
อืม ขวานี่เข้าเกือบตลอดนะครับอืม
อืม โอ้แต่หมัดทองนินครับดูสวิงพี่ป๋องมีน้ำหนักนะ
อืม
ดาวเหนือหลวมไม่ได้นะครับมือตกการหล่นนี่มีโอกาสหล่นตามกาดได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าทองนินนี่ออกสุดครับ
อืม ใช่ครับทิ้งทั้งไหล่ครับ แหมก็ถือว่าเป็นนักชกที่ใส่เต็มที่ครับทองนิน
โอ้ยี่สิบเอ็ดปีเท่านั้นครับต้องบอกว่าแววดีโอ้ย
อ้าว โอ้ยโดนต่อย
เมาไหมเมาไหมเอาจังหวะนี้ครับแม่พยายามจะบอกกรรมการว่าโดนข้างหลังหรือเปล่าครับแต่ว่ากรรมการผมไม่บอกว่าไม่มีอะไรครับหมดยกก่อนครับพักครู่เดียว
โอ้ยอ้าว แม่
สนับสนุนโดย บริษัทห้างขายยาตราใบห่อจำกัด
เผลอแป๊บเดียวผ่านมาสี่ยกแล้วนะครับการชกระหว่างดาวเหนือสิงห์วังชา กางเกงสีขาวนะครับเจอกับทองนิลชัยเสงครับนักชกจากสปป.ลาวครับในกางเกงสีเหลืองต้องบอกว่าเป็นเกมการชกที่ชิงจังหวะกันนะครับขณะที่ดาวเหนือนี่รอจิ้มขวาครับส่วนทองนิลนี่เดินเบียดติดๆพยายามจะหาจังหวะ จิ้มขวาเหมือนกันอุ้ยครับแลกกันทีละคนคนละทีครับ
ครึ่งทางแรกครับต่างคนต่างทำได้ดีในสไตล์ของตัวเองครับตอนนี้ทองนินมีความเร็วครับใช้ความเร็วต่อยได้หลายจังหวะขณะที่ดาวเหนือมีความแม่นยำมีความเก๋าครับดักต่อยแน่นๆจน
อืม อืม อืม
ตาซ้ายของทองนินนี่ปริมีเลือดซึมๆออกมาแล้วครับก็ต้องขอบคุณครับยาบำรุงร่างกายตาพญานาคจากบริษัทขายยาเป็นภาคจำกัดครับขอบคุณกาแฟดีเซเว่นดีเข้มจนหยดสุดท้ายบริษัทห้างขายยาตราใบห่อจำกัดครับห้างขายยาตาเสือสิบเอ็ดตัวโดยคุณเชิดชัยเอื้อบุญญนันท์ขอบคุณแหลมทองการแพทย์ครับขอบคุณแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นใช้แอนตาซินครับโดนต่อยท้องอย่างนี้ใช้ไม่ได้นะพี่ป๋องนะ โดนต่อยท้องก็ต้องพักให้หายจุกครับแต่ถ้ากินแน่นๆกินเยอะๆจุกนี่แอนตาซินได้เลย
เอาละครับมาชมต่อครับเกมการชกต้องบอกว่าเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับทางดาวเหนือเองก็พยายามจะหาจังหวะจิ้มขวาอยู่นะครับแต่ว่า ยังทำอะไรทองนินไม่ได้นะครับ ทองนินนี่โดนเยอะก็โอ้ยบวกด้วย
อุ้ยบวกขวา แม่ยังทำไม่ได้แถมโดนด้วยนี่พี่ป๋อง
อืม อืม เฉียดไปนิดนึงครับ
แม่เราเองก็อยากจะเห็นดาวเหนือโชว์แหละครับแต่ว่าเขาโชว์แบบที่เราอยากเห็นได้ไม่หมดแหละครับเพราะว่า
อืม
เพิ่งกลับคืนมาอย่างเต็มที่แบบนี้ครับพี่ป๋องเพราะฉะนั้นต้องเช็คร่างกายตัวเองก่อนแหละครับ
อืม โอ้ยขวายาวๆมาครับ
ล่าสุดไฟก่อนก็เพิ่งพลาดท่ามาด้วยครับเพราะฉะนั้นถ้าปล่อยสบายๆหลวมๆนี่เดี๋ยวพลาดเหมือนไฟก่อนครับดาวเหนือ
ก็พยายามจะหาจังหวะของตัวเองอยู่ครับก็ชกด้วยไม่ความอ่าด้วยความไม่ประมาทครับสำหรับดาวเหนือ ยังชกแบบคุมเกมอยู่ครับกระแทกยับซ้ายแล้วก็ตามด้วยขวาตรง อืมนี่ครับยับซ้ายเปิดทางไปก่อน
แต่ก็ต้องชื่นชมทองนินครับสามารถ
อืม สู้ใช่ครับ
ยืดหยุ่นเกมได้ดีมากครับ
เอาอุ้ยตัดลำตัวไปทีหนึ่ง
แม่ก่อนเกมการชกนี่เชื่อเหลือเกินว่าแฟนมวยนี่น่าจะฟันธงไว้ที่ยกสองครับพี่ป๋อง
อืม อืมใช่ครับเพราะว่าชื่อชั้นประสบการณ์นี่ดาวเหนือเหนือก็เยอะนะครับ อืมเอาจังหวะวงในครับ กอดไว้ก่อนกรรมการแยกมา
โอ้โหถ้าดวล
อืม
กับดาวเหนือได้แบบนี้นี่คู่ชกทองนินในไทยนี่มีเยอะเลยนะพี่ป๋องนะ
อืม อ้าว อ้าวอ้าวครับบวกด้วยครับไม่กลัวครับอ้าวครับดวล
ดูครับลุยแล้วครับ เอาสิเอาสิเหมือนกัดฟันเร่งแล้วพี่ป๋อง
ดวลแล้วครับอ้าว ใช่ครับอ้าวครับ
สามสิบวิยกที่สี่ครับพยายามเร่งทองนิน
แหมพยายามจะเปิดเกมชวนทะเลาะด้วยครับแต่ว่าดาวเหนือไม่ ไม่เข้าไม่ไม่ไม่ยอมแลกด้วยนะครับ
เขาเรียกว่าไม่หลงเหลี่ยมอ่ะ
ใช่ครับก็คือ
ไม่กระโดดไปเล่นในเกมคู่ต่อสู้
ชกในจังหวะของตัวเองต่อครับดาวเหนือครับแหมประสบการณ์สูงกว่าครับ
นี่เร่งไปครับดาวเหนือเองก็ยืดหยุ่นครับมีบูมีหมุนหมดยกที่สี่ครับพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาใหม่กันต่อยกหน้าครับ
อืม อืม อืม
สนับสนุนโดย บริษัทห้างขายยาตราเสือ สิบเอ็ด ตัวจำกัด
เอาละครับมาต่อกันยกที่ห้าครับแหมเปิดฉากมาทางทองนินนี่เปิดเกมรุยโอ้ย
แม่แก
อืม
แกโดนเยอะแกก็พยายามจะเอาคืนให้เยอะครับทางด้านของทองนิน
อืม
ดูโอ้ยหมุนแล้วก็
อืมอุ้ย
ทิ่มขวาสวยงามครับเอ้าดาวเหนือครับ
โอ้ ดาว
แม่แต่ว่าดาวเหนือยังไม่กดดันนะพี่บอกนะ
มาแต่ว่าไปประมาทคู่ต่อสู้ไม่ได้ครับเพราะว่าเปิดโอกาสให้ทางทองนินต่อยได้เป็นชุดๆแบบนี้นี่ก็ไม่ดีนะครับ
อืม ดูว่าแกยังมั่นใจในความแกร่งแหละครับดูว่าทนทานพลังหมัดของทองนินได้แต่ว่าทองนินนี่ไม่สนครับ
อืม อืม
ทนได้ทนไปครับขอต่อยไปเรื่อยๆแบบนี้ครับแม่ต้องชมแล้วครับ
เนี่ยครับยังบล็อกแล้วรอสวนอยู่ครับทางดาวเหนืออ่ะครับตัดลำตัวได้ดีครับ
นี่แหละครับนานๆนะ
อืม อืม
นานๆมาทีแต่ว่าออกทีออกแน่นครับทางด้านของดาวเหนือ
อืมโอ้โหแต่ว่า
นี่ครับหมัดชุดก็สวยครับ
ดาวเหนือก็รอสวนเน้นๆครับ แม่แต่ต้องชมทองนินนะครับขยันต่อยครับ นี่ครับโอ้พลิกออกขวาแล้วตัด
โอ้ยทิ่มขวา
อืม
นี่ครับเล็กๆน้อยๆครับจังหวะสุดท้ายจังหวะที่จะได้คะแนนพี่ป๋อง
อืม
เห็นชัดเจนว่าความเก่าของดาวเหนือนี่ชัดเจนว่าเขาทำได้ดีครับ
ใช่ครับ
เขารู้ว่าจะออกตรงไหนออกตอนไหนแล้วได้คะแนนแล้วดูได้เปรียบครับ
ใช่ครับเรียกว่าหมัดนี่เข้าตากรรมการกว่านะครับ ขณะที่นี่ครับทองนินต่อยไปเรื่อยนะครับ อาศัยความขยันครับ
ต่อหัวแล้วดูครับดูครับ
ยังมุดมุด
เออดาวเหนือเองก็ไม่ไม่หลวมเลยนะ
ใช่ครับบล็อกแน่นมากครับไม่ประมาทด้วย
เออ นี่แหละครับไฟนี้นี่เหมือนเตรียมเตรียมตัวมาเพื่อที่จะเรียกความมั่นใจอย่างเต็มที่แหละครับ
อืม อืม
ผลงานหลังๆก็ถือว่า ดีอยู่นะพี่ป๋องนะแต่ว่ามีมาสะดุดแพ้ล่าสุดนี่แหละครับ
อืม ใช่ครับก็พยายามจะเรียกฟอร์มของตัวเองให้กลับมาอีกครั้งนะครับแต่ไฟนี้อย่างที่บอกครับได้สีเสื้ออย่าง สิงห์วังชาครับของคุณนฤทธิ์นี่มาปะท้ายชื่อนี่ก็มีกำลังใจมากขึ้นนะครับ ทั้งน้ำเลี้ยงทั้งอัดฉีดก็น่าจะมีมากขึ้นกว่าเดิม
เข้าสู่
อืม
นาทีสุดท้ายของยกที่ห้าครับขอบคุณเซียอะไหล่ยนต์ครับโดยคุณอดิศร
อืม
สันสนียสุนทรหรือว่าเสียอ้ำครับขอบคุณบริษัทหมอเสงไทยแลนด์จำกัดครับยาบำรุงร่างกายตาเสือสิบเอ็ดตัวโดยในห้างเชิดชัยเอื้อมูลยานันท์ครับขอบคุณสงเกาหลีตั้งกุจับตาแปรงสีฟันคู่โดยคุณพิชัยกิจอิทธิครับ
เอาละครับมาชกมันต่อครับทาง ดาวเหนือครับก็ยังชกคุมเกมอยู่นะครับยังไม่ได้เร่งจังหวะอะไรมากครับปล่อยให้ทางทองนินนี่เดินบี้ติดๆตลอดครับ
สัญญาณการชกแบบนี้ดาวเหนือส่งสัญญาณให้แฟนมวยทางช่อง
อืม
Workpoint ทีวีกดหมายเลขยี่สิบสามได้รู้ครับว่าเขาต้องการชกแบบนี้เพื่อเช็คสภาพร่างกายแล้วก็ยืนระยะชนะคะแนนแบบนี้ครับพี่ป๋อง
อืม
เพราะว่าในช่วงยกสามนี่มีจังหวะต่อยสุดต่อยเมาแต่ว่าหลังจากนั้นเขาเขาปรับแผนชกในเกมนี้เลยครับดาวเหนือ
ใช่ครับชกแบบไม่ประมาทนะครับคุมเกมไปเรื่อยๆครับ อ่าครับหมดยกครับพักสักครู่ครับ
มาโนแชมพูและครีมนวด มีจำหน่ายที่ ซี เจ Shopee Lazada
เอาละครับมาชมกันต่อครับยกสุดท้ายครับการชกนอกรอบในพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดปอนด์ ระหว่างดาวเหนือสิงห์วังชาครับเจอกับทองนิลไชยเส็งนะครับ แหม่ก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ ดวลหมัดกันอย่างดุเดือดตั้งแต่ยกแรกครับจนถึงยกสุดท้ายเลยทีเดียว
ใช่ครับแม้ว่าจะไม่มีช็อตนับช็อตน็อกให้ดูแต่ว่า
อืม
เราได้เห็นการออกหมัดเน้นๆออกแน่นๆของทั้งสองคนครับทางด้านของทองดินีใช้ความรวดเร็วครับ speed เพื่อที่จะเอาชนะดาวเหนือครับในเรื่องของความแข็งแกร่งความหนักประสบการณ์แต่ว่าดาวเหนือครับ ไม่เร็วก็จริงแต่แกแม่วันนี้ต้องบอกว่าชกได้ละเอียดแล้วก็รัดกุมมากๆครับนี่คือแผนของเขาที่ต้องการเอาชนะในแบบนี้ครับ
อืมนี่ครับจังหวะเลือกต่อยเน้นๆครับ ให้เข้าตากรรมการครับ ขณะที่ทองนิลก็อาศัยลูกขยันนะครับนี่ครับเนี่ยจังหวะหนึ่งสองนะครับของ ดาวเหนือนี่เข้าเป้าตลอดนะครับ เพียงแต่ว่าน้ำหนักหมัดนี่ยังทำอะไรทางนี่โอ้โหเดี๋ยวลูกนี้เต็มๆครับทองนิลนี่โดนเยอะนะครับแต่ว่ายังทนไหวครับ
ดูว่าดาวเหนือนี่จะพอใจกับผลงานตัวเองณตรงนี้แหละครับ
โอ้ยครับแลกกันเอาครับตัดลำตัว
เอาดิเอาดิเอาดิเอามาคือทองนิลเนี่ยพยายามจะยั่วแหละครับให้ดาวเหนือนี่ยืนปักหลักแลกกันเอา
เอาครับ ครับ โอ้ยโดนเอียงเหมือนกันครับโดนฮุกซ้ายเข้าไปครับ แหม่ทองนิลนี่ใช้ได้ครับ
ผ่านบอกเลยผ่านครับแบบนี้เราได้เห็นเขาชกบ่อยๆแน่นอนแหละครับ
อืม อืมขณะที่ดาวเหนือเองก็อาศัยประสบการณ์นะครับชกแบบคุมเกม นี่ครับคอยหาจังหวะยิงแบบเนื้อๆเน้น
ตอนเข้ามาครับโยกหาจังหวะทองนิลดาวเหนือก็นี่ครับสวมหมวกกันน็อกแล้วก็ทิ่มสวนไปครับ
ๆอืม อืมครับต่อยมานี่ติดการ์ดเกือบหมดนะครับแต่ว่ายังยังได้ลูกขยันนะครับ
เสียงดังก็จริงครับแต่ว่าติดบล็อกติดการอย่างที่พี่ป๋องบอกครับ
อืม อืม
ดูเสียงดังแต่ว่าพลังทำอะไรไม่ได้ไง
<laughs> ไม่เข้า ไม่เข้าเท่าไหร่นะครับต่อยเยอะก็จริงครับนี่ครับขณะที่ดาวเหนือครับมาแต่ละทีครับ นี่ครับหนึ่งหนึ่งสองแบบนี้ครับ
เน้นๆเลยครับ นาทีสุดท้ายครับ กดเน้นแล้วครับดาวเหนือต้องขอบคุณครับบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดครับขอบคุณ Spaceplus Bangkok RCA ขอบคุณบริษัททวินสเปเชียลจำกัดครับขอบคุณบริษัท Galaxy Boxing Promotion จำกัดขอบคุณตราใบห่อโดยคุณอิสระอัครประชาครับมาโนโปรวิสกินเดียวบริษัทแหลมทองการแพทย์ลิตเติ้ลเบลผู้ผลิตจำหน่ายพันเงินพันทองครับขอบคุณเจ๊อุ้มพี่ต๋องชวนเที่ยวตลาดน้ำอัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามครับขอบคุณคุณณรงค์ว่องประเสริฐการครับบริษัททวินสเปเชียลครับที่สนับสนุนอุปกรณ์ให้กับ TL Boxing Promotion ในการแข่งขันครั้งนี้ครับ
เอาละครับดาวเหนือก็อย่างที่คุณทิพย์บอกครับชกแบบคุมเกมนะครับ นี่ครับคอยหาจังหวะเลือกจิ้มขวาครับ นี่ครับอัปเปอร์คัตสวยครับลูกนี้ มันนี่เข้าเป้าเกือบตลอดนะครับสำหรับดาวเหนือเพียงแต่ว่าโอเคถ้าเทียบปริมาณหมัดเนี่ย
น้อยไปหน่อย
จะเป็นอาเป็นทองเสงที่ออกอาทองนิลที่ออกเยอะกว่าครับ แต่ว่าหมัดที่หมัดที่เข้าเป้าเนี่ย
แต่ว่า จังหวะโชว์ดาวเหนือมีไงพี่ป๋อง
ใช่ครับหมดยกครับตามแหมก้มลงกราบครับแหม
เออ นี่ครับโอ้สวยงาม
นักชกรุ่นพี่ครับ
นี่เป็นนักชกจากสปป.ลาวนะครับแต่ว่าซึมซับแหละครับวัฒนธรรมของนักมวยของประเทศไทยแหละครับรุ่นน้องจะต้องแสดงการให้เกียรติรุ่นพี่แบบนี้ครับไม่ได้บังคับไม่มีในกติกาครับ
ครับผม ครับ
แต่ว่านักกีฬานี่เต็มใจทำให้กันแหละครับเป็นการแสดงสปิริตน้ำใจนักกีฬาที่ยอดเยี่ยมเดี๋ยวมาดูภาพช้าหน่อยครับป๋อง
นี่ครับ จังหวะออกหมัดของทองนิลนี่ อาศัยความขยันนะครับ แต่ว่าลูกเน้นลูกเนื้อเนี่ยเป็นของทางดาวเหนือครับ ออกได้จะแจ้ง
คือมวยอย่างทองนิลเนี่ยถ้าเจอมวยใหม่ๆนะ
อืม อืม
มวยดาวรุ่งนี่ต้องบอกว่าสนุกสนุกเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะว่ามวยใหม่ๆนี่ถ้าถ้าเจออย่างทองนิลไปนี่ถ้าไม่มั่นคงจริงๆถ้าไม่เจ๋งจริงนี่
โอ้ย
อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะ
ใช่ครับ ขยันต่อยมากครับและที่สำคัญแกทนด้วยนะครับ
เออ ดูครับสู้กับดาวเหนือแบบทีต่อทีหมัดต่อหมัดแบบไม่กลัวเลยครับ
อืม
เป็นของดีจากสปป.ลาวแล้วครับที่จะมาพัฒนานักมวยไทยนี่ครับจังหวะนี้โดนยกสาม
อืม โอ้โฮ นี่ครับเป็นจังหวะยกสาม ครับ น่า เป็นช่วงท้ายยกไปก่อน
เขาพยายามจะฟ้องว่าโดนแต่ว่ามันด้านด้านข้างอะเนาะจังหวะหันข้างครับโดนขมับ
อืม ใช่ครับ อืม ยังดีครับที่หมด ระ ระฆังดังหมดยกไปก่อน
นี่จังหวะดาวเหนือโดนเหมือนกันนะ
อืม
นี่ครับสายขวาโดนหมดแต่ว่าน้ำหนักหมัดของทองนิลครับไม่สามารถกล่อมให้รุ่นพี่อย่างดาวเหนือนี่มีอาการได้
ครับผม
เป็นภาพรวมทั้งหมดครับอ่ะแล้วครับบนเวทีพร้อมแล้วครับไปดูกันว่าใครได้ใครชนะครับ
เรียบร้อยครบ หก ยกนะฮะสำหรับคู่แรกของรายการครับ The Fighter Next Generation ในพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์นั่นเอง แล้ววันนี้ผู้ชนะมีคนเดียวเท่านั้นครับ The winner by unanimous decision goes to Red Corner ดาวเหนือสิงห์วังชาครับ เป็นฝ่ายเอาชนะทองนิล ไชยเส็งจากสปป.ลาวไปได้ครับ และแน่นอนวันนี้ครับ ผู้ที่แสดงความยินดีให้กับดาวเหนือนี่เลยครับ คุณนฤทธิ์สิงห์วังชาครับ นายกสมาคมชักเกยอร์แห่งประเทศไทย และพ่อพระวงการมวยนั่นเองนะครับ มาร่วมแสดงความยินดีให้กับดาวเหนือสิงห์วังชา ไฟต่อไปจะเจอใครติดตามให้ดีกับ The Fighter Next Generation นะครับ